โดยปกตินะครับลุงแมวคิดว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยอยากให้เราเอาสินค้ามาเปรียบเทียบกันเท่าไหร่นี่พูดถึงฐานะอินฟลูเอนเซอร์นะ แต่ว่าวันนี้ลุงแมวอยากจะเอาสองอันนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับ เพราะว่าโดยหลักๆเนี่ยลุงแมวใช้มาแล้วทั้งสองอันนะ แล้วก็ลุงแมวคิดว่าจอยตัวนี้ทั้งสองอันน่ะมันเป็นจอยที่ดีทั้งคู่เลยนะครับ คือซื้ออันไหนก็ได้นะ เอากันจริงๆ คือมันเจ๋งมากอะทั้งคู่เลยนะครับ ผมรู้สึกว่าโอ้ใช้แล้วชาบูก็เลยรู้สึกว่าเออมันดีนะเอามาเปรียบเทียบกันได้นะครับ โดยที่ไม่ได้มาเปรียบเทียบเพื่อจะแบบว่าขิงกันไปมานะ แต่ว่าอยากจะมาแบ่งปันแล้วกันเนอะว่าใช้ทั้งสองอันแล้วเป็นยังไง แล้วก็เชื่อว่าท่านผู้ชมนะครับที่กำลังเล็งๆจะซื้อจอยคู่กันมันเป็นคำถามที่มาพร้อมกันนะครับ Razer Kishi V สอง นะกับตัวเอ่อ gamesir x ทู Pro นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยสามสี่เก้าศูนย์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้คือราคาเปิดตัวเนาะ ตัวเนี้ยสามเก้าเก้าศูนย์ ต่างกัน ห้าร้อย แต่ว่าด้วยถ้าซื้อช่วงลดราคามันก็จะลดราคาต่างๆ มันจะทำให้ราคามันได้ใกล้กันนะครับ ก็อยู่ในเล้งเดียวกันนะ ก็น่าคิดอยู่นะว่าตัวไหนดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องเล่าก่อนนะว่าลุงแมวใช้อันเนี้ยในการเล่น Remote Play เป็นหลักนะ ทั้ง พี ซี นะครับ ผ่าน Steam Link นะ ผ่าน Moonlight Streaming นะครับ แล้วก็ผ่าน Xbox เอ่อ Game Pass นะครับ ผ่านตัว Xbox นะ แล้วก็ผ่าน Remote Play ของ Play ห้า คือใช้ Streaming หมดเลยนะครับ อ้อ แล้วก็มี GeForce Now ด้วยนะ ทั้งสองตัวเลย ไม่ได้เล่นเกมมือถือนะ เพราะฉะนั้นจะพูดในมิติของการใช้ Remote Play เป็นหลักนะครับ โอเค มาดูตัวนี้นะ สิ่งที่ต่างกันกับตัว Kishi เนี่ย อันแรกนะครับ ก็คือมันมีปุ่ม Home เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเราเล่นไปอ่ะ เราสามารถจะออกหน้าเมนูสลับเกมเนี่ย เรากดตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะมาที่ปุ่ม Home นะ ก็ไปที่หน้าเมนูของ Xbox ก็ได้นะครับ PlayStation ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ปุ่ม Home อันนี้คือสิ่งที่ต่างกันนะครับ ในขณะที่ Razer Kishi ไม่มีนะ เขามีปุ่มตั้งเยอะนะ แต่เขาไม่มีปุ่ม Home มาให้โธ่ <laughs> ก็วิธีการก็คือว่าจะต้องแตะที่หน้าจอนะครับ แล้วก็กดสำหรับมากดตรงเนี้ย มันก็จะพาเราไปที่ปุ่ม Home ซึ่งมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะ เอาจริงๆ แต่ว่าการมีมันก็ดีกว่านะครับ แหม อันนี้คือต่างกันนะ ต่างกันนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะ ตัวเนี้ยปุ่มเสริมนะครับของ Gamesir x ทู Pro อยู่ข้างหลัง นี่นะ อยู่ข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะโอกาสในการจะกดอ่ะมันก็จะมีมากกว่านี่นะ ได้ใช้นะครับ reload ต่างๆใดๆในลุงแมวใช้เยอะนะครับ ในขณะที่ปุ่มเสริมจริงๆของ Razer Kishi ก็มีเหมือนกันนะ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เห็นไหม นี่นะครับ ซึ่งลุงแมวก็เข้าใจแหละ เพราะว่าเขาอาจจะเอ่อดีไซน์เนาะ เป็นดีไซน์คนละแบบ ไม่เอาไว้ข้างหลังนะครับ ทำให้พอมันอยู่ตรงนี้ปุ๊บอะมันใกล้กันมากเนาะ มันเสริมก็จริง แต่เราก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าจะได้ใช้สำหรับลุงแมวนะ ก็คือไม่รู้จะใช้ทำไมนะครับ เพราะมันก็กดตรงนี้ก็ได้ กดตรงนี้ก็ได้ มันใกล้กันมากนะ เวลาเรายิงกันนึกออกไหม ยิงกันจะ reload อะไรเงี้ย แล้วมัน มันไม่สามารถที่จะ เอื้อมมือนะ เอื้อมนิ้วไปแบบกดอะไรได้อีกอะแต่ถ้าเอาไว้ในตำแหน่งอื่นรู้ไหมว่ามีโอกาสได้ใช้มากกว่า แต่อย่างที่ว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ มีปุ่มเสริมเหมือนกันนะครับ ทั้งสองรุ่น ขนาดเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับ เนี่ยวางในทับกันได้แต่ว่าถ้าจับในมือด้วยดีไซน์เนะที่มันเหมือนกับเนี่ยมันจะมีความเป็น controller อยู่ ประมาณหนึ่งนะ แล้วก็ไอ้นี่มันมีก้านแล้วมันไม่มีปิดข้างหลังนะครับ เวลาคุณจับคุณจะจับมันแบบนี้นะแล้วเอานิ้วประมาณนี้แล้วก็มือถือมันจะไปโดนมือถือหน่อยนะ คือมันจะให้ feel คล้ายๆกับเป็นก้าน controller อยู่ ประมาณหนึ่งนะ มันจะรู้สึกถนัดนะงั้นเถอะ มันจะกระชับ มือเนาะ ในขณะที่ตัวเนี้ยนะครับเขามีแผ่นใหญ่ๆอยู่นะเขาก็มีโค้งเข้าไปนะ แต่ว่าด้วยความที่ไอ้ตรงนี้มันต่างกันไม่เยอะนะ มันจะรู้สึกให้ feel คล้ายๆกับเราจับแผ่นคล้ายๆเป็น Nintendo Switch ใช้คำนี้ดีกว่านะคล้ายๆกับจับ Nintendo Switch อยู่ประมาณหนึ่งอะเป็นแผ่นเครื่องเล่นเกมอะซึ่ง ข้อดีมันก็มีนะ มันทำให้รู้สึกว่าตัวนี้มันแข็งแรงนะครับ แข็งแรงมากนะ หรือเอ่อใส่มือถือคุณจะรู้สึกว่ามันปลอดภัยเข้มแข็งนะ แต่ว่า ตัวนี้มันก็มีข้อดีก็คือนี่มัน เนี่ยนะฮะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกจับกระชับมือมากกว่าถนัดกว่านิดนึง นิดนึงนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวนี้จะเบากว่า เบากว่าประมาณนึงเลยนะสำหรับหลายๆคนลุงแมวเชื่อว่าความต่างนี้ไม่เป็นประเด็นนะครับ เพราะว่าที่ลุงแมวบอกว่าต่างอ่ะ เพราะว่าลุงแมวใช้ Galaxy ซี โฟร์ เนาะมันใหญ่ มันมีน้ำหนัก มันเป็นมือถือที่หนักนะครับ แล้วมันก็ใหญ่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณใช้มือถือ หน้าจอสัดส่วนปกติอะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนอ่ะ คุณไม่รู้สึกว่ามันหนักอยู่แล้ว มันเบากว่า Nintendo Switch แน่นอนนะ มันเบากว่า Nintendo Switch โอ แอล อี ดี แน่นอน ทั้งสองเครื่องนะครับ ทั้งสองรุ่นนะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นมากนะครับ ส่วนเรื่องปุ่มอันนี้ อันนี้น่าสนใจนะ คือ Razer Kishi เนี่ยปุ่มมันใกล้กันนะ A B X Y แต่ว่ามันไม่เกะกะขวางทางกันนะครับ คือมันแค่วางใกล้ๆกันนะเพราะฉะนั้นเวลาเราบังคับอ่ะ เราจะรู้สึกว่า มันจะเคลื่อนนิ้วมาไม่เยอะนะครับ สบายนะ สบาย ประมาณนี้ อันนี้คือระยะเนาะ แต่ว่า เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมคือพอลุงแมววางปุ๊บเนี่ยปุ่มเนี่ยมันจะเคลื่อนมาลงมาหน่อยนะ ก็จะรู้สึกว่าพอเราจะมาบังคับตรงเนี้ยมันก็จะต้องเนี่ยนะมีการเลื่อนนิ้วมาไกลนิดนึงนะ ซึ่งไอเนี้ยมันก็แล้วแต่มือคนอีกแหละนะว่าจะนิ้วยาวนิ้วสั้นนิ้วอ้วนนิ้วผอมเนาะแตกต่าง แต่ว่ามีความแตกต่างกันแน่นอนนะครับ ในเชิง layout ของปุ่มนะ ซึ่งถ้ามือแบบลุงแมวเนี่ยลุงแมวจะรู้สึกว่าอันนี้มันจะ เคลื่อนง่ายกว่านิดนึงนะ อันนี้มันต้องใช้ระยะเวลาไกลนิดนึงนะฮะในการเคลื่อน แต่นี่หมายความว่าคุณลองทั้งสองอันแล้วมาเทียบกันนะ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เคยจับทั้งสองเครื่องนะครับ คุณจับอันนี้หรือคุณจับอันนี้ มันก็เป็นจอยที่ดีทั้งคู่ เห็นชัดเนอะ A B X Y อันนี้ชอบมากนะครับ เพราะว่า เขาเป็นสีมาให้เลยใช่ไหมสำหรับคนที่เล่นเกมใหม่ๆ หรืออาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับตัว Xbox มากเนาะ บางทีเราก็นึกไม่ออกว่า A B X Y เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ มีสีมาให้ในขณะที่ Razer Kishi V สอง มันเป็น สีขาวเฉยๆนะ ก็น่าเสียดายนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ เสียบถ้าเอาง่ายนะ ก็รู้สึกว่าอันนี้จะง่ายกว่าเอามือถือเสียบเข้าไปใช่ไหมมันไม่ได้มี ตัวโครงอะไรมาบังเลยเนาะก็ถ้าเป็นมือถือเนี่ยแล้วตรงนี้มันงอได้นะฮะก็จะรู้สึกสบายใจนิดนึงเวลาเสียบแล้วก็ เนี่ยปุ๊บเข้าไปนะผมจะเห็นว่ามันมีเหมือนคล้ายๆเป็นโครงมาตรงนี้นะเพื่อมันรับซึ่งมันเสียบได้นะไม่ได้มีประเด็นนะแต่มันอาจจะเป็นแล้วมันก็กว้างมากนะครับเป็นแค่ความรู้สึกทางจิตวิทยาเฉยๆกลัวๆนิดนึงแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรก็ใช้อยู่เป็นประจำนะมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ในเชิงความนุ่มความละเอียดนะ ลุงแมวรู้สึกว่าของ Razer Kishi อาจจะให้ feel แบบ มันนุ่มนะมันละเอียดบอกไม่ถูกอันนี้ต้องลองเองนะครับคือมันมีความละเอียดมากมันให้ feel ประมาณจอย controller มากทีเดียวแล้วก็ที่ชอบมากของ Kishi อ่ะก็คือตัวนี้เนี่ยฮะ แอนขึ้นนะเห็นตัว อาร์ สอง เนี่ย แอนขึ้นเยอะเลยนะครับแอนขึ้นเยอะมันจะให้ feel แบบ ยิงๆกันอะเวลาเล่น เอฟ พี เอส นะครับหรือว่าเกม action นะตรงนี้มันจะมันระเบิดระเบ้อนะครับเพราะมันแอนให้ให้ feel ดีนะคล้ายๆจอย Xbox ประมาณหนึ่งอาจจะตอบสนองอีกแบบนึงนะครับซึ่งมันอาจจะมีความแบบหนืดๆซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันบังคับง่ายกว่าก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่ซึ่งรู้ไหมว่าอันนี้มันไม่ได้เป็นบวกหรือลบนะมันเป็น character ที่เขากำหนดมานะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันไอตัวตรงเนี้ยมันก็กระดกขึ้นนิดนึงนะนะมันก็ดีนะครับเล่น เอฟ พี เอส นี่ก็มันเลยเหมือนกัน ได้นะได้ทั้งคู่แหละสรุปนะครับตัวเนี้ยมันต่างกันไม่เยอะนะอย่างที่บอกลุงแมว เอ่อคิดว่ามันเป็นจอยที่ดีทั้งคู่เลยนะครับผมแต่ก็มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขใช้มือถือยังไงนะแล้วก็มือคุณเป็นแบบไหนนะครับนิ้วคุณเป็นแบบไหนแต่ถ้าในกรณีของลุงแมวเองซึ่งมือถือมันหนักอ่ะลุงแมวจะรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเบากว่านะการเคลื่อนตัวเลื่อนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้ ระยะเยอะนะมันก็แล้วก็ไอตัวไกที่มันยกสูงขึ้นอ่าตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกดีกว่ามันนิดนึงนะดีกว่ามันมากกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับแต่อย่างที่บอกนะไม่ได้มีปัญหาเลย X ทู Pro เนี่ยก็สุดยอดมากเพราะว่ามันมีปุ่มข้างหลังที่เราได้ใช้ใช่ไหมแล้วก็มีตัวปุ่มที่มัน map กับ Xbox แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งราคาต่างกันด้วยอ่าได้เอ่อ Xbox Game Pass Ultimate หนึ่งเดือนด้วยนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้อะไรเลยนะตัวนี้ได้เฉพาะตัวจอยมาอันนี้ก็น่าพิจารณาเหมือนกันนะเราจะรู้สึกว่าตัวนี้มันอาจจะบอบบางนิดนึงนะไม่รู้เพราะอะไรอาจจะเพราะขนาดมั้ง แต่จริงๆก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าอันนี้เขานำเข้ามาโดยศูนย์ไทยแล้วนะ คือมีรับประกันหนึ่งปีจริงๆทั้งทั้งคู่มีรับประกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้น่ากลัวมากนะใช้ไปแล้วมันพังเนี่ยมันก็สามารถเคลมประกันได้นะก็น่าจะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเคยใช้ตัวไหนนะครับใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะก็เติม กันมาได้นะครับผมก็จะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่กำลังเล็งๆอยู่นะครับผมการใช้กับ เกมมือถือนะใช้แล้วเป็นยังไงก็แบ่งปันกันมาได้เหมือนกันโอเคลุงแมวลาไปแล้วนะครับเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปขอบคุณนะครับที่ติดตามลุงแมวมาโดยตลอดนะครับลุงแมวซึ้งใจมากๆเจอกันใหม่ไปแล้วสวัสดีครับ